ผิวแพ้เกิดสิวอักเสบอุดตันจะทำอย่างไรดี เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ที่อยู่ๆเนี่ยสิวเริ่มขึ้นบริเวณตั้งแต่กรามถึงคาง ในข้างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วดูท่าทางเนี่ยก็คือจะมีเม็ดเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น มีอาการอักเสบเจ็บด้วย แล้วก็คันร่วมด้วย ก่อนอื่นเกดอยากจะให้สังเกตตัวเองนะคะ ว่าช่วงนี้มีอะไรที่เราใช้ผิดแปลกหรือว่าใหม่ๆบ้างไหม เพราะว่าในสิ่งที่เราใช้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านี้ส่งผลแน่นอนกับผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหน้า หรือว่าจะเป็นน้ำนะคะ ที่คุณเอามาใช้ล้างหน้า เพราะหลายๆครั้งเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเราเปลี่ยนสถานที่แล้วน้ำประปาหรือว่าน้ำในแหล่งตรงนั้นเนี่ยที่ใช้เปิดจากก๊อกมาอาจจะได้มาไม่เหมือนกัน มีส่วนผสมตรงนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ส่งผลกับผิวด้วยเช่นกัน หรือว่าอาจจะต้องลองดูในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของช่องปาก เพราะว่าอันเนี้ยเขาก็มาอยู่บริเวณกรามหรือว่าตรงคางตรงนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับช่องปากตรงนี้ก็มีได้ตั้งแต่ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก หรือจะเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ สิ่งที่เอามาใช้กับผิวหน้าตรงบริเวณช่วงนี้เลยค่ะ ถ้าเราหาสาเหตุได้ว่าเรามีเปลี่ยนอะไรใหม่แล้วอยู่ๆมันขึ้น ต้องงดใช้อันนั้นนะคะ ลองดูงดใช้สักเจ็ดวัน แล้วถ้าอาการสิวดีขึ้นยุบลงก็แสดงว่าสิ่งนั้นคุณใช้ไม่ได้ละ เกิดอาการอักเสบได้ แต่ถ้ายังหาไม่เจอตอนนี้จะทำยังไงได้บ้างที่จะลดอาการตรงนี้ได้ อ่า ก่อนอื่นเกดก็จะแนะนำนะคะว่าการที่เป็นสิวตรงนี้เนี่ยต้องงดหลายๆสิ่งหลายอย่าง เช่นการที่เราเนี่ยไปพอกหน้า มาร์กหน้า ขัดหน้า ช่วงนี้ต้องงดไปเลย เพราะเป็นการรบกวนผิวค่ะ ทำให้ผิวมันแห้งลง แล้วก็ทำให้เกิดการระคายเคือง สิวกระตุ้นให้เป็นมากขึ้นด้วย ก็ต้องงดไปก่อน รวมไปถึงการเมคอัพ การแต่งหน้านะคะ ไม่จำเป็นอย่าทา อย่าเพิ่งทา เพราะจะเกิดการอาการอุดตันได้ แต่ถ้าเกิดเป็นอาการค่อนข้างจะแพ้เยอะ อักเสบเยอะ คันเยอะ ก็สามารถจะกินยาแก้แพ้ได้ อันนี้ปรึกษาเภสัชได้นะคะ เภสัชกรก็จะจ่ายยามา รวมไปถึงถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องของน้ำดื่ม หรือว่าอ่าน้ำที่ล้างหน้านะคะ ตรงนี้เกดก็มีแนะนำลูกค้าไป ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนสถานที่ไม่แน่ไม่แน่ใจละว่าน้ำตรงที่เราใช้เนี่ยสะอาดพอไหม เหมาะกับผิวเราไหมถึงจะเกิดสิวแบบนี้ได้ ก็ลองใช้น้ำที่สะอาดเลยก็คือน้ำดื่มจากขวดนี่เอง เอามาล้างหน้าก่อนได้ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยน ปลอดภัย ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เพราะไม่เช่นนั้นพอล้างเยอะๆเข้ามันจะยิ่งระคายเคืองผิวยิ่งแห้งค่ะ ลองดูในข้อนี้นะคะ และส่วนถัดมาที่เกดแนะนำก็คือส่วนช่วยส่วนเสริมก็คือเรื่องของอาหาร ลองสังเกตดูว่าช่วงนี้คุณกินอาหารที่มีรสเผ็ดจัดหรือเปล่า เผ็ดคือเป็นธาตุร้อน มันก็จะกระตุ้นนะคะ ให้ภายในของเราเนี่ยมันร้อนเกิดสิวอักเสบขึ้นมาได้ ถ้าเราลดก็จะช่วยในส่วนนี้ได้ หรือของทอดของมัน ของทอดของมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดไขมันมากขึ้น เกิดสิวอุดตันได้ เรางดตรงนี้หรือพวกของดองๆทั้งหลายนะคะ หน่อไม้ดองก็งดไปก่อนค่ะ เพื่อให้ผิวเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวให้ดีขึ้น แล้วก็หันกลับมาดูแลที่ความสะอาดอ่าถ้าเป็นเรื่องของแมสเราก็หน้ากากนะคะ ถ้าเป็นหน้ากากผ้าต้องซักให้สะอาด หรือว่าน้ำยาซักผ้าที่ซักตรงนั้นเนี่ยมาสัมผัสกับหน้า เกี่ยวไหมอาจจะต้องดูเปลี่ยนเป็นน้ำยาซักผ้าชนิดที่อ่อนโยน หรือว่าเป็นของเด็กเลยที่เขาไว้ซักผ้าอ้อมนะคะ อันนั้นการการระคายเคืองก็จะน้อยมากๆ ถ้าเปลี่ยนแบบนี้แล้ว อาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีปัญหาสามารถจะใส่ลงที่คอมเมนต์ได้หรือว่าติดตามกันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube KETHY Thailand หรือว่าที่เพจ KETHY เคล็ดลับความสวยเนียนใสโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ